สวัสดีครับผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับจอ MONITOR ที่ใช้กับกล้องที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็น mirrorless หรือว่า DSLR แฝงไปด้วยฟีเจอร์ที่อยู่ในจอระดับราคาแพงๆ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ซีเรียสแสงสีจอเดิมที่ติดมากับกล้องเนี่ย เวลาวัดค่าแสงออกมามันไม่ตรงกับไฟล์ที่ถูกบันทึกไปใน SD card นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เหมือนกันนะครับ ราคาจัดจำหน่ายไม่แพงเลย 5,990 ปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ มันเป็นแบบการก้มเงย ขาตั้งที่มี hot shoe ยึดกับตัวกล้องไว้ ซึ่งก็จะมีอีกหนึ่ง hot shoe ให้อยู่ในบริเวณด้านข้าง หากใครอยากจะติดตั้งไมค์ wireless หรือไฟ LED ดวงเล็กๆ ก็สามารถจะติดตรงนี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่อยู่ในกล่องอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่า Sun Hood ครับ หรือว่าเป็นม่านบังแสงแดด ในกรณีที่เราถ่ายทำนอกสถานที่แน่นอนครับ กองถ่ายทุกวันนี้ไม่ได้ถ่ายแค่ในสตูอย่างเดียว บางทีแล้วแสงแดดที่มากระทบตัวหน้าจอเนี่ยก็จะสร้างปัญหาที่ทำให้เรามองเห็นรายละเอียดจากจอได้ไปผิดเพี้ยนนะครับ การที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องเอาไอ้เจ้ายางเนี่ยไปเหน็บไว้ทางด้านหลังจอ อีกด้านหนึ่งก็รัดเข้าไปแบบนี้ครับชึบง่ายๆครับอ่ะอยู่ให้ตรงตำแหน่งจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดอยากจะเลิกใช้ก็เพียงแค่เอาไอ้ตัวยางนี้ถอดออกไปนะครับ ไม่สามารถจะพับเก็บได้ ความสะดวกเวลาเราจะหยิบใช้แบบเร็วๆเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาในการยืดหดยางไปนิดนึง เพราะว่าบางรุ่นมันเป็นแบบพับได้ไง สายสัญญาณต่างๆ นานาที่เขาให้มาเลยครับคุณผู้ชม HDMI Type A to Micro HDMI Mini HDMI แล้วก็ HDMI Type A to HDMI Type A ซึ่ง 3 พอร์ตนี้เป็นพอร์ตมาตรฐานที่ใช้กับกล้องดิจิตอลในยุคนี้ มีความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรซึ่งถือว่าเป็นค่าความยาวมาตรฐานทั่วๆไป ไม่ยาวจนเทอะทะ เราจะเห็นว่าทางด้านหน้าของจอเขาเนี่ยจะมีการเขียน OSEE 4K อยู่ ซึ่งเราก็สามารถเสียบจากกล้องมาปุ๊บและแสดงผลได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวสเปคให้ว่ารองรับเข้ากับ frame rate อะไรบ้าง แน่นอนว่าทั้ง I และ P สามารถใช้งานได้กันได้ และที่ด้านหลังของตัวจอจะมีสล็อตสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ตระกูล NP 970 เราจะใช้งานร่วมกับจอได้นานสุดอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนิดๆ แล้วยังไม่จบสำหรับใครเนี่ยใช้แบตตระกูล Sony NP แล้วรู้สึกว่า โอ้ยพี่ผมขี้เกียจไปซื้อแบตใหม่ ถ้าเกิดว่าเรามีแบตเตอรี่ของ Canon สามารถใช้งานได้หรือเปล่า แล้วเราจะจิ้มไปที่สล็อตแบตตรงนี้นะครับ อ่ะไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเพิ่ม ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตระกูลซีรีส์เปิดได้จริงหรือเปล่าครับพี่ ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยนะว่าจอ MONITOR เนี่ยจะสามารถใช้แบตเตอรี่ของกล้องเดิมได้ วิธีการเปิดปิดก็จะเป็นสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ปิดชึบ เวลาดึงแบตออกก็สไลด์ออกมาในราคา 5,000 บาทเนี่ยหาได้ยากก็คือตรงนี้ครับ มันจะเป็นพอร์ต Micro USB ซึ่งปกติแล้วจอทั่วไปก็มีกันแต่จะเป็นพอร์ตสำหรับไว้ใช้อัปเกรดเฟิร์มแวร์แต่ตัวนี้จะเป็นพอร์ตสำหรับใช้ป้อนไฟเข้าไป เพื่อให้ตัวไอจอ MONITOR เนี่ยมันสามารถทำงานได้ มันมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจจะแบกไอ้เจ้าแบตก้อนใหญ่ๆ แบบนี้ออกไปทำงานด้วย เราจะมาดูกันที่พอร์ตอื่นๆกันบ้างดีกว่า เริ่มจากด้านซ้ายมือจะเป็นสล็อตสำหรับเสียบ SD card นาทีแรกที่ผมเห็นหน้าจออันนี้มาถึงมือผมเนี่ยผมค่อนข้างตกใจนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้หน้าจอ MONITOR เนี่ยมันสามารถ record ผ่านตัวเองได้แล้วเหรอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอพอร์ต SD card ตรงนี้ใช้สำหรับโหลด 3D LUT ไฟล์ในการย้อมสีเก็บเข้าไปในตัวเครื่อง หรือใช้ในอีกกรณีก็คือเอาเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดของหน้าจอ OSEE มาอัปเกรด และด้านข้างกันก็จะมี 2 พอร์ตด้วยกันนะครับ โดยแบ่งจากด้านซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์หูฟังแบบนี้ มีขนาด 3.5 มิลลิเมตรก็เสียบใช้งานได้แบบนี้นะครับ ซึ่งพอร์ตตรงนี้มีประโยชน์ตรงที่หากกล้องรุ่นไหนที่คุณผู้ชมใช้อยู่ ไม่รองรับการต่อหูฟัง เราสามารถมาเสียบหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงจากรูรูนี้ผ่านหน้าจอได้เลย ด้านข้างกันเนี่ยจะเป็นพอร์ต 2.5 มิลลิเมตรจริงๆ และที่เขาเขียนไว้ที่หน้าเว็บนะครับ เชื่อมต่อรีโมทซึ่งในชุดเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ ซึ่งใครอยากจะได้ก็อาจจะต้องไปติดต่อทาง World Camera กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค พอร์ตที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Input ของเขา มันเป็นพอร์ตการรับภาพนะครับ ก็คือ HDMI Type A เลย แล้วด้านข้างกันเนี่ยจะมีการระบุว่าเป็นแบตเตอรี่ out สิ่งนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ dummy ครับสำหรับใครที่ใช้งานกล้องนานๆ ไม่อยากจะเปลี่ยนแบตบ่อยๆเนี่ย ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้า dummy แบบนี้แล้วนะครับ มันจะมีวิธีการซ่อนสายออกไปด้านนอกนะครับ คือเขาจะทำจุกยางตรงนี้มาคอยให้เราสามารถปิดสล็อตแบบเดิมได้เลยนะครับ ชึบพอร์ตอะแดปเตอร์จิ้มเข้าไปที่ตัวจอเมื่อสักครู่นี้ ปาบเขาให้ เอาแบตเตอรี่มาจิ้มเข้ากับจอก่อนนะครับ แล้วให้เราไปสังเกตที่ตัวกล้องว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถเปิดได้หรือเปล่า ตัวกล้องเองเนี่ยก็จะบอกเรานะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% นะ คราวนี้จะสังเกตได้เลยว่าตัวกล้องจะเปิดขึ้นมาแบบปกติเลยนะครับทำงานได้เต็มที่ 100% คือการเอาแบตเตอรี่ที่เราจิ้มไว้กับจอเนี่ยไปจ่ายพลังงานให้กับตัวกล้อง ไม่ต้องใส่แบตหลายๆชุด ไม่ต้องเปลี่ยนหลายๆก้อน แล้วต่อผ่าน power bank เพียงพอไปเลี้ยงกับตัวกล้องหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจิ้มให้ดูครับ ชึบเงียบครับ ตัวกล้องจะไม่เปิด และทั้งหมดนี้นะครับ นั่นก็คือดีไซน์ภายนอกของเจ้าหน้าจอ OSEE 4K นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักในฝั่งของการใช้งานหน้าจอเมนูต่างๆ นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราจะเห็นว่าการออกแบบของเขาที่มันบุ๋มเว้าเข้าไปเนี่ย มันเป็นการซ่อนหัวพอร์ตอันใหญ่ๆนะครับ ให้มันไปอยู่ด้านใน จอ MONITOR ทั่วๆไปอาจจะไม่ได้ทำกันนะครับ มีเฉพาะบางรุ่นที่เขาคิดมาแล้วเท่านั้น พอเปิดตัวกล้องมาปุ๊บ เราจะเห็นภาพเลยหรือเปล่า ชึ่งแบบนี้เห็นว่าในสเปคเขามีการเขียนไว้ว่า Auto Rotate นะครับ หรือว่าการหมุนหน้าจออัตโนมัติ แต่ณขณะที่เรารีวิวเนี่ย ทำไมผมไม่สามารถจะหมุนหน้าจอได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งจอ MONITOR สำหรับการใช้งานรุ่นนี้นั้น ใช้เวลาเพียงแค่เล็กน้อยมากๆ ในขณะที่คุณใช้งานเจ้าตัวจอนะครับ จะมีการบอกสถานะด้านบนซ้ายไว้ว่า เราเชื่อมต่อผ่าน HDMI ที่เป็น 1080i 59.94 เฟรมนะครับ เราอยากจะสั่งคำสั่งอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการกดจากปุ่มแดงๆตรงนี้เท่านั้น โดยเริ่มจากคำสั่งง่ายๆก่อนนะครับ สมมุติว่าคุณอยากจะซูมดูภาพที่เป็นแบบ digital zoom ให้เราดันขึ้นไป 2 step จะเป็นการซูม 4 เท่า แล้วถ้าเกิดว่าเราดันลงมาชึบชึบก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ในฟีเจอร์นี้เองเนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้การเช็คโฟกัสได้ประมาณหนึ่ง ส่วนแรกก็คือในเรื่องของเฟรมภาพนะครับ แล้วก็การวัดแสงวัดสีในส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ก็คือการตั้งค่าในเรื่องของการโฟกัส ส่วนที่ 4 ก็คือย้อมสีนะครับ ส่วนที่ 5 คือเรื่องเสียง ส่วนสุดท้ายก็คือสเกลของภาพนั่นเอง แต่ในที่นี้เองเนี่ยผมได้เตรียม preset น่าจะใช้กันบ่อยมาตั้งค่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองทำความรู้จักในเบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งเมนูแรกสุดก็คือการตั้งค่า center จะเป็นขีดสีขาวที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เราอาจจะอยากรู้ว่าตรงไหนมันคือตรงกลางแน่ มันบิดเบี้ยว มันเพี้ยนไปซ้ายขวาหรือเปล่า อยากจะเปิดจะปิดก็ดันซ้ายดันขวาแบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้วิธีลัดกว่านั้นก็คือการกดลงไป 1 จึ๊กจะเป็นการ on off โดยอัตโนมัตินะครับ เราจะพามาดูในเรื่องของสัดส่วนภาพ ตรงนี้เองเนี่ยผมได้ตั้งค่าขอบด้านบนและขอบด้านล่าง เป็นรูปแบบ 2.39 ต่อ 1 คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าคลิปนี้เองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูผ่านหน้าจอมือถือจะไม่มีขอบดำด้านซ้ายด้านขวาเลย ใครอยากจะตั้งค่าเป็น 4 ต่อ 3 ก็สามารถทำได้ ก็จะเป็นขอบดำซ้ายขวาแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำว่าอยากจะให้ final มันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตั้งค่าเป็นแบบ 1 ต่อ 1 เนี่ย ก็ให้มาใช้วิธี custom เอาเอง คราวนี้เนี่ยเมนูอันถัดมานั่นก็คือ Safe Zone ฮะ เว้นเผื่อไว้ เพื่อไว้ใช้ขึ้นซูเปอร์เพื่อไว้ใช้ขึ้นโลโก้ เพื่อไว้ใช้ใส่ CG อะไรประมาณนี้ เราสามารถตั้งค่า format ได้ว่าเป็น 14 ต่อ 9 เป็น 4 ต่อ 3 เป็น 16 ต่อ 9 แล้วก็พามาดูในส่วนของการแสดงผล Histogram ตัวนี้เองก็สามารถจะปรับ on off ได้นะครับ แล้วก็ setting ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Luma RGB ซึ่งเราสามารถจะย้ายตำแหน่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนขวานะครับ ล่างขวา ล่างซ้ายอะไรเงี้ย ปรับเปลี่ยนได้หมดเลย รวมถึงปรับค่าความเข้มความจางได้ 3 ระดับนั่นเอง โอเค อันถัดไปคือ look นะครับ หรือว่าการย้อมสีผ่านทางหน้าจออ่ะ พาไปดูกันนิดนึงว่าใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร ปรับในเรื่องของ preset ของเขาให้เป็นแบบอื่นดูบ้าง ซึ่งในแต่ละกล้องในแต่ละยี่ห้อในแต่ละรุ่นอาจจะมีค่าสีที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าของ Panasonic จะเป็นแบบนี้นะ กล้อง Red จะเป็นแบบนี้ กล้อง Sony จะเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้น จะมีให้เราใช้ทั้งหมด 30 รูปแบบ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่ preset ที่เราชอบเนี่ย เราสามารถโหลดผ่าน SD card ได้ทั้งหมด 16 รูปแบบ อันถัดมาก็คือ Cross Hatch นะครับ หรือเรารู้จักกันในนามจุดตัด 9 ช่อง แต่จริงๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 <laughs> กล้องบางรุ่นเนี่ยเวลาเรากด record ไอจุดตัด 9 ช่องมันจะหายไป ยี่ห้อที่อยู่ตรงเนี้ยคือกดปุ๊บแทนที่มันจะแสดงผลจุดตัด 9 ช่องตลอดเวลา เราก็สามารถมาแก้เกมได้จากการเปิดผ่านหน้าจอ MONITOR ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับอีกหนึ่งอันที่กล้องตรงนั้นก็ไม่มีนะครับนั่นก็คือ Focus Assistant ใช้เลนส์ที่เป็นมือหมุน หรือว่าต้องการที่จะปรับค่าชัดลึกชัดตื้นเองแล้วเนี่ยบางทีถ่ายมาปุ๊บมันเบลอครับมันไม่ได้ชัดจริงๆ เราสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ในการเปิดเส้นขอบตรงไหนมันชัดกันแน่เปลี่ยนสีได้นะครับในกรณีที่เราอาจจะไม่ชอบสีแดงหรือมองเห็นได้ไม่ชัดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีขาวที่เป็นค่า standard แบบนี้ก็ได้นะครับและก็สามารถจะปรับ sensitive ได้นะครับในกรณีที่ใช้เลนส์ที่มีการละลายหลังเยอะๆเนี่ยเราอยากจะให้เส้นขอบตรงนั้นซีเรียสมากกว่า ก็สามารถปรับได้สูงสุดก็คือระดับ 10 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นค่ามาตรฐานทั่วๆไปก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 อะไรประมาณนี้ กล้องของยี่ห้อนั้นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนิดนึงจะไม่สามารถเปิดเขาเรียกว่าแถบวัดเสียงได้ กล้องบางรุ่นเมื่อแสดงผลไม่ได้ทำให้คนที่ถ่ายงานอยู่เนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้เลยนะครับว่าไมโครโฟนของพิธีกรเนี่ยพอดีหรือยังหรือว่ามันเบาจนเกินไปหรือเปล่า หรือเสียงแตกพร่ามาเปิดมาปิดตรงนี้ได้นะครับจากการตั้งค่า shortcut เลย ซึ่งเราก็สามารถจะย้ายตำแหน่งมันได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา ซึ่งในส่วนถัดมานั่นก็คือการปรับสเกลของภาพนะครับซึ่งในที่นี้เองเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อย get สักเท่าไหร่นะว่าการปรับสเกลภาพนั้นมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับย้ายไปด้านซ้าย ด้านขวา ด้านล่าง แล้วก็กลับมาตรงกลาง ในเรื่องของการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยก็ยังสามารถมาปรับเพิ่มได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งไอสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันก็อยู่บนหน้าจอที่มีราคาแพงๆทั้งนั้นเลย เรามาพูดในเรื่องของประสบการณ์จากการเอาไปใช้งานจริงกันบ้างดีกว่านะครับ หน้าจออันนี้มันสู้แสงได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งจากการที่เราได้ไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยสเปคของเขานะก็จะมีความสว่างอยู่ที่ 450 nit ซึ่งไออุปกรณ์ที่เขาให้มาอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น sun hood เราสามารถเอาไปติดตั้งและใช้งานได้ดีกว่าเดิม อันนี้คือเขาแถมฟรีมาอยู่แล้ว หน้าจออันนี้เขาก็มีสเปคที่สามารถแสดงผลได้มากถึง 16 ล้านสีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิอุ่น อุณหภูมิเย็นอะไรเงี้ย อยากจะเอาไป grading ให้มันง่ายๆ ก็ควรจะวัด white balance ให้มันตรงกับค่าความจริงมากที่สุด ใครที่ได้ไปลองจับลองเล่นเนี่ย วินาทีแรกอาจจะรู้สึกว่าโหพี่เคาะไปเนี่ยมันมีแต่พลาสติกทั้งนั้นเลย แต่จริงๆแล้วมันคือโพลีคาร์บอเนตนะครับ แข็งแรงทนทานสามารถทนรอยขีดข่วนได้ กระแทกได้นิดหน่อยทำให้หน้าจอ OSEE T5 5.5 นิ้วรุ่นนี้เองเนี่ยสามารถจะพกไปไหนมาไหนก็ชิวๆ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณใช้ร่วมกับการจ่ายไฟผ่าน Micro USB แล้วก็แบบว่าพกแค่ power bank แค่นี้เองเนี่ยมันชิลที่สุดตั้งแต่ผมรู้จักจอ MONITOR มา เราจะได้การรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อไปปุ๊บแล้วมันเกิดอาการ Hot Pixel Dead Pixel เนี่ย ก็สามารถเอากลับมาเปลี่ยนได้ตามเงื่อนไขในการรับประกัน และสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ก็สามารถไปได้เลยที่ World Camera ทุกสาขา ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือว่าติดกับถนนใหญ่ไปได้เลยนะครับ หรือว่ามากกว่านั้น ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ใครไม่สะดวกออกนอกบ้านไม่เป็นไรครับ ใน Shopee Official Store ของ World Camera เขาก็มีจัดจำหน่ายเจ้า OSEE T5 5.5 นิ้วนี้ ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ เจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ